มีฝายชะลอน้ำอันดับหนึ่งของจังหวัดลำปางโดยเฉพาะ ปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นเมื่อ 20 ปีที่แล้วก็เรื่อง ตัดฟืนไปทำโรงบ่มกันไปขายโรงบ่ม ก็มาดูในวันนี้แล้วโอ้โหสภาพป่าชุมชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า ผู้ใหญ่นะครับกำนันทีมงานอบต.สมัยนั้นกับผู้ใหญ่นิคมนี่นะครับฉะนั้นอยากจะฝากการบ้านไว้ให้ผู้ใหญ่ว่า ป่าชุมชนที่มีอยู่ไม่มีใครดูแลผืนป่าดีเท่ากับพี่น้องประชาชน ถ้าพี่น้องประชาชนไม่สงวนไว้ไม่หวงไว้เป็นป่าชุมชน ป่านี้เหี้ยนเตียนหมดแล้ว ก็เสียดายที่ เราไม่สามารถไปยับยั้ง ขบวนการตัดในป่าได้ ก็ ซึ่งอยู่ใกล้เคียงกันจับมือร่วมกัน 3-4 หมู่บ้านนะครับ ป่าของเราแห่งนี้นะคงจะนะครับมีสภาพที่อุดมสม
ครับในขณะนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด หลังจากนั้นก็เรียนเชิญนะครับท่านประเคนนะครับแล้วก็ประเคนขันขอศีลนะครับ ครับพร้อมกับการตั้งศีล
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัม
มาเน สิกขาปะทังสมา
มาทิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิ นันจะเสวนา ชานิยานังเอกมังคลมุตตมังปฏิ ตาม
พระคุณเจ้าก็จะส่งไปทางหลังติ๊กๆนะครับ ครับตรงนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับเนาะหลังจากนั้นได้ตั้งองค์พระป่ายังแล้วผมก็ท่านผอ.สมศักดิ์กาวีตาท่านผู้อำนวยการท่านวุฒิกรปาตุวังเกษตรอำเภอเมืองปานเรียนเชิญร้อยตรีมาโนภาลี
เทียน จยัน ติยามุเลสายานัง วิทโย
พระภูมิ พรมน้ำมนต์
เอ
ต้นนี้ต้นอะไร ต้นมาดูอยู่ไหน
ไว้พูดต่อ ไว้พูดต่อ
ประธานเรื่องได้ของวัดนะ นะครับเพราะว่าเพิ่นจะเอาบาตรของกับวัดนะ ครับ ในบ้านเขาก็เตรียมกับเขากับป๋าเนอะจะได้ วิญญาณ เรื่อยๆแล้วก็ เอาเป็นพระคุณเจ้า นะครับเนาะมัดได้เลยนะครับเนาะ อนุโมทนาเลยนะครับ ในส่วนของต้นไม้ที่ติดถนนนั่นแม่นหมดนะที่เขาได้สืบชะตาได้แล้วเนี่ยเป็นต้นโพก็มีนะครับ